ถ้าเกิดแพ็คอะ2,000มันเป็นสองเท่าไหร่2,500ใช่ไหม
ใช่2,500
25คนอะแต่ผมอยากจะ boost แก๊งให้มันแบบผมกะว่าจะอัด200,000อะแต่เอาแบบว่า
เอาดี200,000เลยเหรอลูก
จะเอาเข้าแก๊งอย่างเดียวเลยแล้วก็ดันให้แต่ละคนเลย
250,000เลยเมื่อกี้บอก200,000อยู่เลยก็ขึ้นแก๊งพอเมวุฒเสร็จเราขึ้นแก๊งแล้วเราก็จะไม่รับโปรเทค
เดี๋ยวพอเกตมารับนาย
อุ้ย คิมมา
พี่คิม
แต่คิมจะใส่ทันไหมเนี่ยมันจะไม่ทันแล้วนะ
แลมโบไปแลมโบไป
ได้มาเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวพี่ไปรับเอง
ควักโทรศัพท์กดอะไรอ่ะเนาะ
กดเอ็นเอฟโพี่
จริงๆนะพี่คิมเติมเอารถไอ้เหี้ยเนี่ยมาขายอ่ะ10 คันอ่ะมีเงินพันล้านอ่ะพันกว่าล้านอ่ะ
100 ล้านเลยเหรอ
แลมโบกัน
อุ้ยโทษครับ แล้วลูกกูใส่เสื้อแบบเหมือนกับพวกแบบเสื้อแบบนี้ละเหมือนกับคนไม่มีตังค์อ่ะ รถมันเลี้ยวดีจัดเลยนะเว้ย โอเค
ฮะ
ไป กินทำไมหน้ากินไปแบบนั้นอ่ะ
หน้าผมมาดูเนียนไปเหรอหรือว่าไงมาดูเนียนไป
เออไหนดูหน้าดิหน้ามันหน้าเด็กเด็กจริงอ่ะ
เออนั่นน่ะดิ แล้วทำไมปาล์ม วัยรุ่นยังอ่ะ
เออก็ช่วงนี้แบบว่าวัยรุ่นก่อนไอ้หมวกขาวมันทำกับเขาไปเยอะเดี๋ยวโดนกระทืบ
อ๋อ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
เอ้า ฮัลโหล
เสียงคุ้นจังวะ
เออเสียงคุ้น
เสียงคุ้นจังวะ
ไปนู่นดิไปที่กุศวรรณดิน้อง
ได้พี่กำลังจัดอยู่พี่
หารถไปได้ไหม
ได้พี่นี่เดี๋ยวผมให้แฟนผมพาไป
เอาแฟนมีฮะมากับแฟนเหรอ
ใช่ แฟนผมเล่นที่นี่อยู่แล้วไงพี่
โอเคเจอกันสว่างน้อง
ได้พี่
ผมไม่นี่ละ ถามเป็นชุดละ ถ้าเกิดแพ็คอะ2,000มันเป็นสองเท่าไหร่2,500ใช่ไหม
ใช่2,500
25คนอะมันจะตกอยู่ประมาณเท่าไหร่วะที่ผมคิดอะ2,500
62,000 62,000ถ้า25คน62,000
มันจะได้อยู่ขายทั้งหมดมันจะอยู่ที่300กว่า M อะ
25มันจะได้ประมาณ10กว่า
ใช่ปะ
M ป่ะ10กว่า M ก็ตกประมาณเกือบ300 M เออใช่
แต่ผมอยากจะบูทแก๊งให้มันแบบ ผมกะว่าจะอัด200,000อะแต่
โอ้โห
เอาแบบว่า
เอาดี200,000เลยเหรอลูก
ใช่แล้วก็ จะเอาเข้าแก๊งอย่างเดียวเลยแล้วก็ดันให้แต่ละคนเลย อย่างผมถนัดมีดเนี่ยผมก็จะเอามีดแค่อย่างเดียว ใครถนัดอะไรก็เอาไปอย่างเดียวก่อนอ่ะพอเข้าใจปะแบบมันต้องวางแผน
ลั่นเลยนะคือจริงๆอย่างถ้าแบบนี้นะไม่ต้องถึงเดือนอะ <laughs> แค่อาทิตย์กว่าก็ลั่นแล้วเนี่ย โอ้โห
ใช่ผมว่าผมจะเอาอย่างเงี้ยคือแบบว่าอย่างผมเนี่ยถ้าเกิดผมถนัดมีดผมก็จะเอามีดแค่อย่างเดียวแล้วใครถนัดอะไรก็เอาอย่างนั้นอ่ะ
รับคนเข้า DMH ขอคนมีความฝันหรือคนที่อยากเล่นเพื่อนพร้อมรับเข้ารัน100
นั่น
ปาคิดว่าไงแต่ผมจะลงประมาณนี้เลย
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม DMH แก๊งสานฝันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอ
แต่ของอะใครจะ
ได้
แก่เกต
เป็นคนเก็บ
ได้นะได้นะได้นะ
แต่ต้องแยกกันเติมแล้วของอ่ะจะเอาไปไว้ที่คนคนเดียว
เออได้นะ
เพื่อแบ่งทำแบ่งขายแล้วก็แบ่งดันอาวุธ
อืมถ้าอย่างนั้นก็เติมเสร็จแล้วก็ทำห้องไว้พอได้อะไรปั๊บแล้วก็ส่งมาแล้วก็ส่งไปให้เก็บแค่นั้นเลย
ใช่แต่มันจะหมดเที่ยงคืนนี้นี่
ใช่ใช่หมด
ถ้าทำต้องรีบทำเลย
อืมได้ก็ลองไป ถ้าทำก็ทำได้เออทำได้เลยอะถ้าเก็บของก็
แต่ต้องปรึกษากันก่อนว่าเราจะเอาไปลงที่แพ็คไหน อันไหนอะไรยังไง ถูกไหม
อืมได้ได้ได้เดี๋ยวลองคุยกับไอ้ภูมิมารู้เรื่องเนี้ย วิชนแล้วต้องขอโทษป่ะเนี่ยลืมเลยเนี่ยไอ้เหี้ยกูโดนกระทืบไหมเนี่ย
ไม่โดนเราไม่โดนหรอก เราไม่มีแก๊งเราไม่มีอาวุธเรามีบัตรไก่
บัตรไก่เหรอ
<laughs> เรามีบัตรน่องเหรอ
เออบัตรนอกอ่ะโดนปล้นแน่เลยว่ะที่เนี่ยโดนปล้นแน่เลยบัตรนอกอ่ะ เนี่ย
แต่พอขึ้นอาวุธครบทุกคนปุ๊บพอถ้าเกิดเราพร้อมขึ้นแก๊งปุ๊บเราจะมารับ protect โอเคปะไม่เท่เนาะ
จัดไป มันต้องอย่างนั้นดิวะ พอขึ้นปั๊บเสร็จ30 วันแล้วเราไม่รับ protect ด้วย อืมลั่น
ผมว่าต้องประชุมคุยก่อนวะปะไม่งั้นมัน
จริงๆอ่ะ
แบบ ต้องแบ่งเติมด้วย
นี่ไงอยู่นี่ว่ะ
เท่าไหร่เนี่ย
อยากแล้ว
ไม่รู้เหรอ
แตงเมื่อกี้
เดี๋ยวลั่นเลย
ไอเจมปกติน่าแพง
แตง
ฮะ
ไอ้ภูมิอยู่ว่าภูมิ
โอ้กูได้เครื่องว่ะ
ภูมิไปไหนแล้วน่ะ
มีหน้าผมเด็กเลย
อ๋อ
ว่าไงเกศ
ไหนเปลี่ยนมาเหรอ
ได้เครื่องว่ะ
เมื่อกี้คุยกับคิมคืองี้คิมบอกว่า
ไม่มี
ถ้าสมมติว่าเติม25คนเติมคนละ2,500ใช่ไหมเสร็จแต่คิมจะเติมให้200,000อ่ะ
ใช่
ให้แก๊งอะเข้าแก๊ง250,000
เข้าแก๊งอ่ะ
200,000
เท่า
200,000 อ่ะ
อะ
ไหร่นะ
โอ้โห
เท่าไหร่นะ
250,000
250,000เลยเมื่อกี้บอก 200,000อยู่เลย
250,000
250,000
โอ้โห
250,000เสร็จปุ๊บแล้วก็พอเติมแล้วก็ดันอาวุธให้แก๊งคนที่ถนัดก่อน
พี่ค่ะ
พอคนที่ถนัดเสร็จปั๊บแล้วเราก็ ก็ขึ้นแก๊งพอมีอาวุธเสร็จเราขึ้นแก๊งแล้วเราก็จะไม่รับ protect
ไม่แล้วพี่คิมเติมทันไหมเนี่ยพี่
นี่ไงเหลือชั่วโมงนึง
ก็เนี่ยก็จะคุยกันเนี่ยว่าจะแบ่งอะไรยังไงให้มันครบ
พี่เกตจัดการอะไรได้ผมว่าพี่เกตจัดการ
นี่ไงเดี๋ยวให้มีอ่ะง่าย
พี่คิมเติมเข้าผมไม่ได้นะผมเติมไปหมดแล้ว
ข่าวว่าอะไรถนัดปืนนะ
เต็มไปแพ็คหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวให้
จริงๆมันมีคนอ่ะพวกเรามีอีกเยอะที่ไม่มาก็แค่ให้เข้ามาเติมแพ็คก็ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
เข้ามาเติมเมื่อกี้
ต้องให้พวกมันช่วยเติมแพ็ค2,500เดียวนี่
ใช่ต้องเติมผมพี่
ใช่
2,500
เรื่องอะไรนะ
ราคาแพ็คตัวอื่นอ่ะ แต่ผมว่าพี่คิมถ้าอยากคุ้มอ่ะแบบว่าไอ้รถแลมโบ
เติมรถแล้วมาขาย
มันประมาณ20,000 กว่า
ใช่พี่มันได้อย่างละชิ้นนะอย่างน้อยได้รถหลายคันนะพี่ไอ้250,000
แต่ถ้าพี่เหมาไอ้นั่นอ่ะมันอันละ30,000อ่ะเหมากระดานอ่ะ30,000แต่เนี่ยคันละ20,000 กว่า
มันจะ
อันนี้ก็ใช่แล้ว
ไอ้แป๊บนึง20,000 กว่านี่คือ
ถ้าดวงดีอาจจะหมุนไม่ถึง2,700ได้ซ้ำไอ้แลมโบอ่ะ
ไอโลฮานมาแล้ว
เน้นแยกแลมโบอะไรสักนิดนึงเปล่าพี่เป็นไงมันดีปะ
อะไรคิดที่ว่าถ้าเกิดได้แลมโบมาเอาไปขายคิดว่า
มันจะขายได้เลยไหม มันจะมีคนเอาเลยไหมนั่นแหละ ประเด็น อ่ะอย่าถามหน่อยแลมโบนี่ต้องเติมเท่าไหร่ภูมิกี่หมื่น ภูมิ อยู่ปะ ไอ้ภูมิอยู่ปะภูมิ เอา หูดับเหรอได้ยินปะ
ยินปะ
ได้ยินละ เออฮัลโหลยินปะไอ้โกได้ยินปะโก เฮ้ย มันหูดับอ่ะ ไม่ได้ยินว่ะมีหูเหรอ ได้ยินปะไอ้ ภูมิรีผิดอัน ได้ยินปะได้ยินปะได้ยินปะได้ยินไหมเราอ่ะหายไปเลยคราวนี้
เซ็กชั่นมันเกินไป
ได้ยินละได้ยินละ ไอ้ เดี๋ยวให้ฟาร์มก็ได้เราว่าไปคุยกันกระหลาดกลางก่อนเดี๋ยวปะ
ใช่ผมว่าเราคุยกันดีกว่า
ปะไอเราไปกระหลาดกลางเนี่ยปะ
ต้องมีคนตายไง
เจอกันไหนพี่เจอไหน
กระหลาดกลาง กระหลาดกลางกระหลาดกลางกระหลาดกลาง
เนี่ยพี่
ไหนมึงเอารถมาปะ
เจอกันกระลาดเราไป
เห็นไหมเห็นผมไหม
ไปเห็นไป
พี่คิมฆ่าพี่โตเกียวพี่คิม เอาฆ่าใคร
โกฆ่าพี่โกฆ่าพี่
ฆ่าไม่ได้ฆ่าไม่ได้ฆ่าแทงให้หน่อย ตีก็ได้
ไปพี่คิมอุ้มขอ
เจอโต๊ะเจออะไรลิศเมื่อกี้มึงไม่มาไม่ใช่หรอมึงบอกมึงไม่อยากมานี่ ใช่ไหม
พี่ไม่มาคันนี้ล่ะพี่คิม พี่คิมเอาแลมโบเมียขึ้นไม่ขึ้น
ไปด้วยไปด้วย
ภูมิ ไอรถคันนี้มันราคาเท่าไหร่
100M อ่ะ
100M เติมเท่าไหร่
ว่า20,000 กว่าแต่ว่าถ้า
ฮัลโหลดีปะ ไอ้ภูมิกูอยู่นี่โอ้ห่วยเฮียเอ้ย